สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับกริดใน Hot Release ช่วงนี้นะครับ ถ้าสำหรับแฟนๆ นะครับที่ติดตามรายการ True Academy Fantasia นะคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะรู้สึกอิน แล้วก็ฟินไปกับเหล่าคู่จิ้นที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับจะมีการรวมตัวกันนะครับของ สี่ คู่จิ้นจากบ้าน True เอ เอฟ ครับเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตกัน แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมีโอกาสต้อนรับหนึ่งคู่จิ้นจะมาพูดกับเราถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะครับต้อนรับไบรท์และเนสเลยครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
How are you?
ครับ
How are you?
I'm fine thank you and you
I'm fine thank you
โอ้ไป thank you sit down นั่งลง
ดาวค่ะ
เป็นไงสบายดีทั้งคู่นะครับ
สบายดีครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีงานเยอะ
อืมเรื่อยๆค่ะตอนนี้ฟิตซ้อมคอนเสิร์ตค่ะ
เรื่อยๆครับ ใช่
อ่า
อ๋อ
อย่างที่บอกไปครับ คอนเสิร์ตนี้นะครับ True Move H เอ่อ เอ เอฟ Virgin
Virgin Fin
ฟินคอนเสิร์ต
Fin Concert
Concert ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปของคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรน้องเนส
อืม คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความต่อเนื่องค่ะพี่กฤษจาก
ครับ
อาร์ เอฟ Reunion
อ๋อใช่เมื่อปีที่แล้วอ่า
ซึ่งมันจะมี part คู่จิ้นใช่ คือจะมี part คู่จิ้นแล้วแบบว่าแฟนๆเนี่ยฟินแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันมันมาแค่นิดเดียวเอง
ที่มันเป็นละครช่วง
อ่าใช่
ใช่นั่นแหละ
ละครถ้าใครได้
ใช่
ค่ะ
ดูตอนนั้น
ถูกต้องคือคนเขาสนุกกันแล้วก็แบบเฮ้ยน่าจะมีต่ออีกนะสัก
ใช่ครับ
ครับ
หน่อยนึง อันนี้ไม่หน่อยแล้วค่ะ เราขนมาทั้งคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ฟินกันเต็มๆเลย
<laughs>
เป็นคอนเสิร์ตรวบรวมคู่จิ้น มีสี่คู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับนอกจากไบรท์เนสแล้วมีใคร
ม
อืม
อีกบ้างนะครับ
ีพี่เต๋าพี่กระชา
อ่า เต๋าคชา
อ่า อันนี้แก่สุดแล้วนะฮะ
<laughs>
พูดได้แต่พูดได้เขาไม่อยู่
เขาไม่อยู่
<laughs> แล้วก็คู่น้องใหม่สองคู่นะครับผม
ครับ
เอมน้ำจาก
อ่าเอ็มน้ำจากรุ่น
เอฟสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ใช่แล้ว
นะครับ
ใช่
ก็เบนซ์มาริวจากเอฟสิบสองครับ
เบนซ์มาริวจากเอฟ สิบสอง ก็มา
ค่ะ
สี่คู่ด้วยกัน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แต่ละคู่เนี่ยเขาเรียกว่ามีธีมไหม
อืม
ครับเพราะว่ามันมากันสี่คู่แบบนี้แต่ละคู่เขาแบบเขาเรียกว่ามีการจัดธีมกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
มีมี
ใช่ใช่ของ
อย่างอย่างเช่น
อย่างอย่างคู่เราอย่างคู่เรา
อ่า ของเรายังไงคะไบรท์
ของเราก็เป็นเชิงคู่กัดอะไร
อ่าถูก
อ่
อ๋อ
ต้อง เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิท
า
กัดกันได้
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
ออกจากปากหนูเองนะคะ
ค่ะ
บายว่าไงคะ
<laughs> ครับผมเพื่อนสนิท
อ๋อเหรอคือเป็นคู่กัดคู่เพื่อนสนิท
<laughs> คู่กัด
ค่ะ ถูกต้อง
คือปกติแล้วคือเราจะแบบเป็นคู่กัดกันจริงๆไหมเวลาอยู่ข้างนอก
ก็กัดกันจริงนะ
นี่นี่คนหรืออะไรคนคือก็
<laughs>
เออ
แบบมันมันก็จะมีบ้างเพราะด้วยคนวัยเดียวกันนะคะใช่มันก็
ครับ
ใช่ครับ
จะมีแบบว่าเฮ้ยเออ
แกล้งกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ชิวๆ
เออนี่อ่ะ
ใช่
ไบเนสนี่เป็นคู่กัดแล้วเต่าคชานี่เขาเรียกเป็นคู่อะไร
ของอะไรของเขาคู่เพื่อนเพื่อนซีอะไรประมาณเนี้ย
คู่เพื่อนซีปะ คู่เพื่อนซี
เพื่อนซ
อ่
ี
งุ้งงิ้งมุ้งมิ้งซิกดาว
า <laughs>
อะไรคือมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งชิกดาว
คืออะไรคืออะไร
เกลียดอ่ะ
นี่นี่มีมีการแบบว่าจับผงจับหัวกันนี่เล่นกันนิดนึง
นั่นแหละมันซิกดาวไหมล่ะ
อ่าชิคกี้พาย
เออนี่คือคู่เพื่อนซี
ดูดิดูดิ จับก้งจับแก้มเบื่อ
เออ
อ่าหยอกล้อกันหยอกล้อกัน
เอออันนี้คู่เพื่อนซีเอมน้ำจาก
ถูกต้อง
เอฟ สิบเอ็ด
อ่าเขาเป็นคู่แซ่บ
อันนี้คู่เซ็กซี่คู่แซ่บอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคู่แซบกัน
ใช้เขาเป็นหญิงหญิงสองคนไงเขาจะมาโชว์ความเซ็กซี่ ซึ่งเขาไม่รวมหนู
ไม่รวมหนูหนูหนูคิดว่าหนูเซ็กซี่ไหม
เขาเขาคิดว่า ก็พอได้อยู่ไหม
<laughs>
นี่เริ่มจะน่ากลัวแล้วพี่กฤษ
น่ากลัวอ่ะเอ็มน้ำเป็นคู่แซบส่วนมาริโอเบนนี่น้องใหม่ของ
เออให้เขาไปเถอะ อืม
นี่
ใช
เราอันนี้จะเป็
คู่อะไร
่
นคู่เลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่อะไรอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
คู่ซนป่ะซน
คู่โซน
คู่ซนน
ซนไหมคู่นี้เขาจะซน
อ่าคู่
ะคู่ซน
ซนนะ
โซน
เออดูความมีความซน
น้องใหม่ไงมันยังแบบมีไฟที่แบบเออโซนโซน
เอออ้าวแล้วอย่างนี้เราสู้เขาไหม
โอ้ยอย่างเรานี่ยังไม่ทันแก่เลย
โอ้ย ดูเนสนี่โอ้นี่แค่มองรายการที่พูดไฟแลบแล้วอยู่บนคอน
ทำไมฮะ
<laughs>
เสิร์ตนี้ไม่รู้จะขนาดไหนนะฮะเออ
โอ้ยเดี๋ยว
เออ
จริงๆ
ปรึกษาก่อน
อะไร
ปรึกษาก่อนอืม
นี่นะฮะคือถ้าพูดถึงเรื่องของการการทำคอนเสิร์ตคู่เนี่ยคือทั้งคู่ก็เคยมีคอนเสิร์ตคู่เป็นของตัวเองมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กี่ครั้งแล้วนะสองครั้งไหม
สาม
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 สามครั้งนี้เป็นถือว่าเป็นครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่แล้วก็มีการรวมเพื่อนๆคู่จิ้นมาด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่นะฮะความพิเศษ ของงานนี้เอาคู่เราก่อนดีกว่าเออ
อืม
ก็ จริงๆเป็นโจทย์ที่ยากมากนะฮะเพราะว่าเราผ่านคอนเสิร์ตมาแบบสามคอนเสิร์ตแล้ว
ครับ ครับผม
อือหือ
แล้วเราก็คิดว่าแบบจะหาอะไรมันใหม่ๆที่คนเขายังไม่เห็นกันอะไรอย่างเงี้ย
คือสามคอนเสิร์ตก็ร้องไปประมาณห้าสิบเพลง
อืม
<laughs>
มาอีกหนึ่งคอนเสิร์ตจะร้องเพลงอะไรดีอย่างนี้เหรอ
<laughs> ค่ะ
คือต้องมีการคิดโชว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ รวมถึงโชว์ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็จัดเต็มทุกคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ใช่ใช่
ครับ
ใช่มันก็ถือว่าเป็นโจทย์ยากพอๆกันกับพี่เต๋าพี่กระชาเขาก็มี
อ่าโอ้ยแล้วเขาก็มีหลายหลายครั้งเหมือนกัน
ถูกต้องเท่ากันเลยค่ะใช่
แต่จริงๆว่าไปความพิเศษของคอนเสิร์ตเราก็คือ เราขึ้นไปเป็นคู่อย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้แบบแค่ร้องคู่กัน
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
อ่ามันก็ต้องมีการแบบไป featuring กับคู่นู้นบ้างคู่นี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ค่ะพี่
ฮะ
จะมีการเปลี่ยนคู่กันเกิดขึ้น
เกรด
ใช่
ไหม
อ่านี่ต้องรอดู
มัน มันต้องมีอ่ะเพลงไหนใครถนัดอะไรก็มา
เออ
อืม
รวมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันก็
นี่นะฮะ เออ
ดี
อย่างอย่างคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้เราได้เห็นไบรท์เต้นเนสก็คราวนี้จะได้เห็น movement อีกไหมครับ
โอ้ต้อง
มีอยู่แล้ว
มีมันต้องจัดเต็ม
มีอยู่แล้ว
นะฮะเต้น
แน่นอน
มันต้องมันต้องครบอยู่แล้ว
เต้นลมหัวจอยไหมฮะลมหัวจอย
<laughs> อะไรพี่กิต
<laughs> คุณถ้าย้อนกลับไปตอนอยู่ในบ้าน
อ่า
ไบรท์เขามีโชว์ลมหัวจอยไว้
อ๋อ่
อ่าใช่ใช
<laughs> ไบรท์มีความหน้าแดงซูมหน้าหน่อยซูมหน้าไบรท์หน่อยแดงมากๆ
ยิ้ม
หูก็แดง
เออ
เราเรารู้กันครับ
นะฮะแล้ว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 อย่างนี้ด้วยด้วยความที่เราแบบเราสนิทกันอยู่ข้างนอกนี้มีโอกาสได้ทำงานได้เจอกันบ่อยๆไหมคู่นี้
ก็เจอกันบ่อยนะ
ก็เจอบ่อยค่ะช่วงนี้ยิ่งเจอบ่อยค่ะเพราะว่าเราต้องแบบโปรโมทคอนเสิร์ตแล้วก็เรียนด้วย
ใช่ฮะ
อ๋ออันนี้เรียนด้วยกัน
ใช่ค่ะ เรียนด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ
คณะอะไรนะครับ
คณะอ่าวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
อ๋อ
นิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์
อ๋อที่ไหนนะ
ที่อ่ารังสิตค่ะ
รังสิตมรังสิตแล้วช่วยช่วยช่วยกันเรียนยังไงนะคู่นี้ลอกกันบ้าน
ใช่ใช่
ช่วยกันลอกกับเพื่อน
<laughs> แรงมากช่วยกันตามงานอาจารย์อย่างนี้
อ๋อเพราะต่างคนต่างทำงาน
ใช่
ถูกต้องค่ะ
บางคนมีงานก็ให้คนไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ลา
อ๋อฮะ
อืม
ค่ะ
<laughs> พูดถึงการซ้อมดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมโอ้
เริ่มซ้อมไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ซ้อมซ้อมอยู่ครับตอนนี้ก็
ซ้อมไปได้เยอะนะ
ครับ
ซ้อมเยอะ
อืม
อยู่ในช่วงเน้นร้องตอนนี้นะฮะก็มีการแบบเน้นร้องเพลงให้คุณครูมาฝึกให้มาแบบ
อืม
สอนการ support เสียงหรืออะไรอย่าง
อ่า
ใช่
เงี้ยฮะ
มันเป็นการเรียนเตรียมพร้อมเลยนะ
ครูมาสอนทุกครั้งเลยนะคะทุกครั้งที่เราแบบไปซ้อมร้องเพลงแบบไม่ใช่ซ้อมกับวงธรรมดาเป็นการเรียนการร้องเพลงในตัวด้วย
ครับผม อือฮึ
ใช่รวมถึงเต้นด้วย
เพื่อความสมบูรณ์แบบเนาะ
ต้องค่ะพี่กฤษ
นี่เตรียมตัวขนาดนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
ค่ะ
ร้องแน่นอนดีขึ้นแน่นอนเต้น
อืม อืมจัดเต็ม
ได้ข่าวมาอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของ production
อ่
โอ้โ
ได้ข่าว
า
ห
มาว่าครั้งนี้จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของของ เอ เอฟ เลย
ใช่ครับผม
ถูกต้องค่ะคือเป็น
นะครับ
production ที่เคยทำงานร่วมกับต่างประเทศมาแล้วแล้วมาทำให้กับพวกเราเราคือแบบดีใจมากเป็น
อืม
production ที่ใหญ่แล้วก็จัดที่ Thunderdome ด้วยค่ะคือเราก็แบบว่าโหตายแล้วมันมาครบแสงสีเสียงแล้วโชว์พวกเราอีกเนี่ยคิดว่าครั้งนั้นต้องแบบทุกคนต้องมีความสุขแน่นอน
อืม นี่นะฮะคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรนะบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ
ใช่
ครับผมก็ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับผม Thunderdome เมืองทองธานี
ครับ
นะครับก็สามารถจับจองบัตรกันได้แล้วนะฮะซื้อกันได้เลยนะครับตอนนี้นะครับที่
ค่ะ อืม
ออลทิคเก็ตไทยแลนด์ ดอท คอมนะครับหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขารวมถึง
ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นด้วย ครับผมฝากด้วยฮะ
ค่ะ
เออนี่นะแล้วส่วนตัวมีงานอะไรไหมอยากจะฝากกันหน่อยไหมน้องเนสมี
อืมมาฝากฝากฝากงานฝาก
อ่ะ
มีงาน
งาน
ฝากก่อนนะ
อ่ะอ่ะฝากกัน
โอเค
คู่กัดกันจริงๆนะครับเป็นคู่กัดกันจริงๆนะฮะตกลงกันได้
ก็ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมซีรีส์นะครับ
ครับ
Make It Right รักออกเดินนะครับผมก็ สิบห้า พฤษภาคมนี้ได้รับชมกันแล้วครับ
ค่ะ
ไรนะครับ
ค่ะของเนสนะคะก็เรื่องสงครามเพลงนะคะก็จะปิดกล้องในเร็วๆนี้นะคะก็จะได้ชมช่วงสิงหาคมนะคะแล้วก็เรื่องไฟเปลี่ยนสีค่ะฝากด้วยนะคะ
นี่และที่สำคัญนะครับคอนเสิร์ตของน้องๆนะครับที่กำลังจะจัดขึ้น
ค่ะ
สิบแปด มิถุนายนนี้อีกครั้งครับสำหรับ True Move H Present เอ เอฟ Virgin Fin Concert Thunderdome เมืองทองธานี
ใช่ครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับไปร่วมสนุกกับน้องๆได้แล้วก็อีกสามคู่ที่เหลือ
ค่ะ
อ่า
ต้อง
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะไบร
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณ
เนส
พี่กฤษค่
มากครับ
ขอบคุณมากนะครับนะมีโอกาสเดี๋ยวเราเจอกันบนคอนเสิร์ตเดี๋ยวไปดูด้วย
ะขอบคุณนะคะ แน่นอนค่ะ
โอเคนะครับเอาละครับคุณผู้ชมหมดเวลาของเราช่วงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ True Move H.